สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวสารกันเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ จากคณะวิศวะของเราค่ะ
ค่ะข่าวสารแรกนะคะนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะคะที่นักศึกษาของเราได้ทำชื่อเสียงให้แก่คณะอีกแล้วค่ะโดยนักศึกษากลุ่มนี้นะคะไม่เพียงแต่ชนะ1รายการนะคะชนะถึง2รายการและยังเป็นรางวัลที่1ถึง2รายการเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะโหเป็นข่าวที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะคะ แล้วรางวัลที่ได้รับนี่เป็นรางวัลอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับรางวัลที่1นะคะเป็นรางวัลผลการแข่งขันโครงการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยครั้งที่13นะคะหรือ NSC 2011 นะคะโดย
ค่ะ
นักศึกษากลุ่มนี้นะคะได้รับรางวัลที่1ค่ะโปรแกรมเพื่อช่วยคนพิการระดับนิสิตนักศึกษาชื่อโครงการว่าระบบควบคุมการกระตุ้นกล้ามเนื้อคล้ายอุปกรณ์เสริมสำหรับรักษาผู้ป่วยอัมพาตที่ปลายเท้าตกค่ะ
ค่ะ
งานนี้นะคะก็นักศึกษาน้องๆนักศึกษานะคะ3ท่านนายจิรวัฒน์จิตประสูติวิทย์นะคะนายอภิวรรณตรังตระกูลนะคะและนายรัติกรชัยวัฒนธรรมนะคะร่วมกันภายใต้การนำของอาจารย์ดร.เซงเลิศมโนรัตน์ค่ะ
ค่ะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะงานนี้นะคะก็จัดโดย NECTEC นะคะสวทช SIPA และ Intel นะคะที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะระหว่างวันที่1ถึง3กุมภาพันธ์ค่ะค่ะและอีกหนึ่งรางวัลนะคะก็เป็นรางวัลจากงาน IEEE นะคะ Senior Project Contest 2011 นะคะโดยนักศึกษานะคะก็ได้รับรางวัลที่1อีกแล้วค่ะค่ะคราวนี้เป็นสาขา Electronics นะคะโดยงานจัดขึ้นนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองนี้เองค่ะ
ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องๆนะคะที่ได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลนี้นะคะพวกเรานะคะตัวแทนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะก็ปรบมือแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะอีกข่าวหนึ่งนะคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะคะเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2554 ที่ผ่านมาค่ะนายไกรฤทธิ์ นิลคูหาอธิบดีกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานนะคะได้เป็นประธานมอบฉลากประสิทธิภาพสูงให้กับผู้ประกอบการค่ะซึ่ง ผู้ประกอบการต่างๆนะคะก็ผ่านการทดสอบค่าประสิทธิภาพสูงนะคะจำนวนกว่า 30 บริษัทเลยค่ะซึ่งในการมอบฉลากประสิทธิภาพสูงในครั้งนี้นะคะก็ยังจะมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์ค่าประสิทธิภาพสูงเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆนะคะโดยในครั้งนี้นะคะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานร่วมกับโครงการที่ปรึกษาทางวิศวกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะได้จัดงานนี้ขึ้นนะคะก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่ ทั้ง 3 หน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะผู้ประกอบการและประชาชนผู้บริโภคทั่วไปนะคะที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็ประหยัดพลังงานนะคะแถมยังได้ช่วยชาติประหยัดแล้วก็เลือกใช้ฉลากประสิทธิภาพสูงที่ติดที่สินค้านะคะ
เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้การต้อนรับรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และวิจัยแห่งสาธารณรัฐออสเตรีย โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มีส่วนร่วมในการให้การต้อนรับ โดยอาจารย์สราวุธเวชกิจ อาจารย์จักริดสุธากร อาจารย์พรภพเนยเนตร และอาจารย์ยชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะคะ เป็นตัวแทนคณะค่ะ
ค่ะข่าวนี้นะคะก็ยังอยู่ในข่าวที่ต้องร่วมแสดงความยินดีอีกเช่นเคยนะคะก็จะเป็นอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะถึง2ท่านนะคะนั่นก็คือดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์แล้วก็ดร.เซงเลิศมโนรัตน์นะคะที่ได้รับคัดเลือกนะคะให้ถ่ายทำวิดีโอประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งจะใช้สำหรับงานประชุมและนิทรรศการนะคะโดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ค่ะในปี 2012 ค่ะ
ค่ะงานนี้นะคะมีชื่อว่า The Asia Pacific Association for International Education หรือ API นะคะ Conference and Exhibition 2012 ค่ะ
ค่ะและความคืบหน้านะคะของวิดีโอประชาสัมพันธ์งานนี้เป็นอย่างไรนะคะถ้าเรามีโอกาสนะคะเราก็จะได้นำวิดีโอนี้มาเผยแพร่ให้กับชาววิศวะทราบต่อไปค่ะ ค่ะก็มาพบกันในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะก็หลักๆแล้วจะเกี่ยวกับนักศึกษานะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงเกี่ยวกับสอบแล้วก็หลังจากสอบแล้วนะคะจะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรบ้างนะคะข่าวประชาสัมพันธ์ที่จะบอกในข่าวแรกนะคะสำหรับนักศึกษานะคะที่จะลงทะเบียนเรียนวิชา
ใช่ค่ะ
EGME 220 และ EGME 121 ในภาคการศึกษาที่ 3 นี้นะคะต้องมาลงชื่อที่งานบริหารการศึกษาค่ะในวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะตั้งแต่เวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะคะวันเดียวเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะขอย้ำค่ะแล้วก็ ก่อนดำเนินการลงทะเบียนออนไลน์นะคะระบบมหาวิทยาลัยยังไงนักเรียนนะคะก็ให้ติดตามรายละเอียดนะคะที่งานบริการการศึกษาค่ะ หากนักศึกษาคนใดไม่มาลงทะเบียนนะคะ รายชื่อนะคะ ก็ถือว่าการลงทะเบียนเรียนในวิชานั้นเป็นโมฆะนะคะ และอีกข่าวหนึ่งค่ะที่เกี่ยวกับนักศึกษาค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ เป็นกำหนดการลงทะเบียนเรียนนะคะซัมเมอร์นะคะสำหรับนักศึกษาคนไหนนะคะที่ มีเวลาว่างนะคะช่วงซัมเมอร์แล้วอยากจะเรียนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะถึง 4 มีนาคมนี้นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนผ่านทาง www.student.mahidol.ac.th/registration นะคะ ก็ต้องส่งใบลงทะเบียนเรียนรายวิชาจำนวน 1 ฉบับนะคะ ที่พิมพ์ด้วยระบบการลงทะเบียนของมหาวิทยาลัย และมีลายเซ็นของอาจารย์ที่ปรึกษากำกับนะคะ ที่งานบริหารการศึกษาภายในวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะแล้วก็นักศึกษาท่านใดนะคะที่จะสนใจรายละเอียดหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้รีบนะคะมาติดต่อที่งานบริการการศึกษานะคะสำหรับสิทธิของตัวนักศึกษาเองนะคะ ค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงข่าวอัปเดตประจำสัปดาห์ ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะทีมงานสื่อสารองค์กรค่ะ งามจิตไหนทุกข์และดิฉันสลาลัตยาอัมพันธ์นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และอย่าลืมนะคะมาติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ